เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
13:15 น.สบคเผยไทยป่วยโควิดใหม่ 10,817 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 84 ราย เป็นเด็ก 5 ปี 1 ราย มีโรคอ้วน รักษาอยู่ 110,880 ราย ยอดฉีดวัคซีนรวม 59.5 ล้านโดส ด้านผู้ติดเชื้อภาคใต้ยังคงพุ่ง 13:24 น.ธนากรเผยนายกรัฐมนตรีเตือนประชาชนการ์ดอย่าตก ยึดหลักดูแลตัวเองแบบครอบจักรวาล คุมเข้มการแพร่ระบาดป้องกันไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ 13:39 น.สำนักวิจัยซูเปอร์โพลเผยประชาชนกังวลปัญหาปากท้องมากสุด ต้องการให้รัฐบาลช่วยเรื่องพักชำระหนี้ ล่าสุด 13:47 น.น้ำท่วมอ่างทองยังวิกฤตพื้นที่ตำบลชัยฤทธิ์น้ำท่วมหนักมิดหลังคา ประชาชนต้องอพยพไปที่สูง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup